ไม่มัน ถ้าไม่ผิดแล้วทำไมต้องจับ
อ้าวนี่เหรอลาลามูฟ ใช่ปะ
ตัวนี้เป็น อันนี้เหรอ
ไม่ของรับแอปไง
เหรอ
หาแอป ไม่ซ่อมที่ไหน คริสต์มาสคริสต์มาสมาแล้วจ้า ทำไมหน้าบวมโต
อ้าววันนี้หมีนี่นะ
อุ้ยน้องหมีแล้วเป็นงานถักด้วยอ่ะ
ฉันไปถ่ายรูปก่อน
เขาไม่ยืน ตัวแรกก็หมีเลยจ้ะพี่สวยมาก คน นี่ นี่เรียกว่างานอะไรนะ
งานขาดงานทอ
อ๋อ พี่ สองตัวแรกก็แบบ นี่กักสวยๆเลยค่ะ พี่งานถักงานทอมาแล้วนี่นี่ ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะ พี่ถัง
สงสัยยาก
มาเลยมาเลย10 กระสอบ
เย็นแล้ว
ขาวไปเปล่าวะ
ขาวมีแบบ
หัวใส น่าจะต้องไปปลูกผมอะเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นกันนะ <laughs> ไปปลูกผมอยู่
ปวดทำไม
แป๊บนึงนะพี่ เหลือแต่สาวๆสวยๆ
ค้า
หนุ่มๆไปขายของอยู่
ค้าถามหากันตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้เปิดเลยวันนี้ ของใหม่มาเยอะด้วย
ลงใหม่นะอันนี้ล็อตใหม่นะลงเมื่อเช้านะ นี่อันนี้เธอยังไม่ได้กดส่งใช่ปะ
หึ
ค้างอยู่เนี่ย
เมื่อเช้ามัน ลงมายัง
อ้าว เออก็ไม่ได้ส่งอ่ะสิถ้างั้น
ไม่ดีกว่า ไม่ได้ส่งไปแล้วนะทำไมแพ้เนี่ย
ไม่ไปนะคะ ส่งมาแต่หนึ่งกลุ่มไหมมีกลุ่มไม่ได้ส่ง ที่หลังอยากได้สร้อยค่ะ ไหมพรมคริสต์มาส ป้ายแดงคุณพี่ ลงใหม่ๆ ใครรับรีวิวแจ้งนะ รอรีวิวเสื้อสาวอวบป้ายอะไรดีคุณพี่ โอ้ยสวัสดีค่ะโกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ค่ะ เสื้อผ้าล่มมีเพิ่งเปิดรีวิวไปตอนเที่ยงนะ สั่งได้เลย เดี๋ยวต้อง ดูโทรศัพท์มาไลฟ์ใน TikTok อีกเครื่องหนึ่งละ ใครรับรีวิวแจ้งนะคุณพี่หนา แนะนำหน่อย วันนี้จะเปิดสาวอวบป้ายอะไรเธอ
พี่ที่ถามมาป้ายโลมาใช่ไหม
ใช่ไหมไม่รู้
ใช่ไหมไหนไหนเนี่ย
ในบ้านฟ้า
ที่ถามรีวิวป้ายโลมาใช่ไหมล่ะ
ไม่ฉันมองไม่เห็นคอมเมนต์ในนี้ อ๋อ นี่ใช่ อ๋อ ไปดูแต่โลมาไปแล้ว
อืม
พี่กองแก้วสวัสดีค่ะ
คือเสื้อสาวแบบที่โกดังหนูอ่ะมันมีเป็น10ป้ายเลยไง ไม่รู้ว่าพี่จะเอาป้ายอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะมีเยอะ สวัสดีนะคะทุกคน ใครรอไหมพรมคริสต์มาสวันนี้เปิดให้แล้วจ้า สวยๆเลยคุณพี่ ลูกค้าหัวเราะ
เลยไม่รู้จะแนะนำป้ายอะไรให้เพราะขายดีทุกป้ายเลยอ่ะ
เธอ รอ
อืมแล้วทุกป้ายมีลูกค้าประจำหมดเลยไง
เปิดธงปะล่ะเธอธงไม่ได้เปิด
ก็ไม่รู้
นานแล้วนะธง
ว่าลูกค้าอยากได้ป้ายอะไร
ถ้าเปิดธงอ่ะ คือคนรับแน่นอนแหละธงอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เปิดนานไง แต่เบื่อแสงอ่ะ อุ้ยสวยจังเลย
วางข้างไปแล้ว
น้องแคร์เอาธงมาเปิดก็ได้
อืม
<laughs> รู้ไหมใคร
อืมพี่ทัศนี
เออ ธงเพิ่งมาพี่ทัศนีเมื่อเช้า พี่กองแก้วบอกเอาป้ายมุก
อืม
มีเหรอพี่กองแก้ว
ไป
อ๋อไปช้า
ป้ายช้าง อุ้ยแพท
อ้าวไม่มีเหรอ
ป้ายอะไรอ่ะ
เอาเขาบอกว่า
สาวอวบป้ายช้างมีด้วยเหรอ
พี่เจนบอกว่านี้หายไป
เนี่ยดูนะพี่กองแก้วดูแชทสิ
อ่ะก็เลย พี่เจนบอกว่าหายไปก็เลย
สวยงามตามท้องเรื่อง สวัสดีค่ะพี่โมนิก้า
ก็ดูสึก
เสื้อยืดเข้าใหม่ เสื้อยืดยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพี่เสื้อยืดสาวอวบพรุ่งนี้นะ
อืม
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดแบบเป็นเดือนเดือนแล้วอะ
2 เดือนแล้ว
เดี๋ยวเปิดให้พรุ่งนี้
เคยเอามาไหมคะมันจะไม่
แต่วันนี้ขอสาวอวบธงก่อน เพราะว่าธงมาลงเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวเปิดให้เลย คาร์ดิแกนมีจ้า คาร์ดิแกนเกรด A เลยนะ เสื้อเขียว สวยไหมเสื้อเขียว หมีสีแดงเท่าไหร่ขายเป็นกระสอบคุณพี่จ๋า วันนี้ส่งของให้พี่เขาแล้วใช่ไหม2ลูก
งานอะไรอะ
ทัศนี
ส่งแล้วพี่ทัศนีส่งแล้วจ้า
พี่ทัศนีส่งแล้วจ้า2ลูก ป้าอยู่ไหน
สั่งเพิ่มได้นะพี่ทัศ
พี่ทัศนีเดี๋ยวแค่เปิดธงให้แล้วสั่งเพิ่มด้วยนะ <laughs> เป็นอย่างนี้เลยนะ คนเรา <laughs> ขอราคาก้อนคาร์ดิแกน 3,500 เกรด A แล้วอีกรุ่นหนึ่งคาร์ดิแกนรวมแฟชั่น 2,200 พี่ทักมาขอดูรีวิวได้ ยังไม่ได้เปิดครบเลยตอนเนี้ย ขายยกก้อนอย่างเดียวคุณพี่ วันนี้แสงไม่สวย หลายรายการที่เซลล์ยังไม่ได้เปิดนะพี่นะ แต่เดี๋ยวจะรีบไล่เปิดให้นะ อ่ะ นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบมาตั้งแต่ไก่โห <laughs> ขายออกไม่เชื่อหรอกสเวตเตอร์มีค่ะ อุ้ยสเวตเตอร์ไม่ต้องพูด พี่มีเป็นพัน พูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เอาพี่เรามาดูคริสต์มาสกันก่อนเลยเดี๋ยวค่ะ ไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดงนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ขายดีมากกอไก่ล้านตัวค่ะ นี่น้องหมีงานถักงานทอแบบนี้คุณพี่หัวผ้านะพวกเนี้ยทำราคาได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ น้องหมีอีกแล้ว งานถักงานทออีกแล้วคุณพี่ค่ะ เป็นกั๊กสวยมาก บางคนคัดแยกทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในกระสอบนะจะมีทั้งแบบคลุมแล้วก็แบบสวมรวมกันเลยนะคะ จะเป็นงานคละลายคละแบบเลยคุณพี่จ๋า งานเกรด A โดยรวมค่อนข้างสะอาดเลยนะ พี่โมนิก้าหัวเราะป้ายช้างว่ะ
ป้ายช้างพี่
<laughs> พี่กองแก้วบอกป้ายหมก
ป้ายมุกไม่มี
สวยมากไหมพรมคริสต์มาสพี่กิติยาสวยจริง สวยจริง อุ๊ย งาน story งานเรื่องราวอีกแล้วว่ะ พี่สวยมาก story เรื่องราวนะคะ เป็นงานถักงานทอแบบนี้โอ้โห ใครที่ขายไลฟ์สด ขายออนไลน์ ขายในห้าง แล้วต้องการใช้ของเยอะๆทักมาได้เลยนะคะ กระสอบแรกก็ราคาส่งแล้วนะคะ ใครซื้อเยอะมีส่วนลดราคาพิเศษให้อีกนะทุกคน อุ๊ยรีบสั่งกันเลยนะ ช่วงเนี้ยคือเป็นอะไรที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับไหมพรมคริสต์มาสนะ เปล่าหัวเราะดังนะ <laughs> คิดในใจดังไปหน่อยใช่ไหมคุณพี่ไม่มีแบ่งเลยพี่ปูเป้จ๋า อยากมีที่เอามาลงเยอะๆไม่มีที่เก็บเลยได้เลยคุณพี่โมนิก้า
รักอยู่
เดี๋ยวพี่โมนิก้าได้ที่เพิ่มเมื่อไหร่ทักมาเลยลูกนี้ 4,900 ส่งฟรีรีวิวนะคะใครรับพิมพ์มารับมาได้เลยคนแรกนะคะ ลูกนี้ 4,900 บาทส่งฟรีได้ทุกตัวใครพิมพ์รับคนแรกเลยตอนนี้มีคนถามเข้ามาหลายคนนะคะทางบ้านฟ้าแล้วก็ตอกตอกเนาะ
กัก
อุ๊ยกักน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนอ่ะน้องมุก
ใส่อยู่เนี่ย
หน้าปากซอยเท่าไหร่
กี่บาท
ใครรับรีวิวมาเลยคิวแรกเท่านั้นกักน่ารักมากๆคุณพี่เราเป็นงานอย่างเงี้ย สวยมากนะคะอย่าลืมนะทุกคนเวลายกกระสอบไปแล้วต้องเปิดคัดแยกหัวผ้านะคะตัวไหนสวยมากเราขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยเราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาที่สำคัญคัดหัวผ้าเสร็จแล้วแนะนำให้เอาไปซักเอาไปตีฟูคุณพี่จ๋าผ้ามันจะได้สวยๆนะ ได้ประมาณ100ตัวบวกลบค่ะ100ตัวบวกลบนะ45กิโลค่ะ
อืมอันนี้
อุ้ยน่ารักจังเลยพี่ตูนไม่ใส่สร้อยที่ไหนหรอ สร้อยที่ไหนนะ
นิสัย
สงสัยเรียกไงพ่อ
ลืมหรือเปล่า
ของขวัญของขวัญ
พ่อครับ
มอบหน่อย มอบมง
พ่อครับอะไรอย่างเงี้ย
ลืมหรือเปล่า
พ่อครับ เอา ก้อนนี้เลยได้ไหมได้พี่ไมค์พิมพ์รับรีวิวเลยส่งฟรีได้ทุกตัวนะเดี๋ยวแคร์โชว์ให้ดูทุกตัวเลยค่ะ พี่ไมค์ใน TikTok ถ้ารับรีวิวพิมพ์รับรีวิวนะค่ะจะได้ให้ช่องทางการติดต่อไปนะคะจะได้เพิ่มเพื่อนมาเนาะใครรับรีวิวได้ทุกตัวค่ะพี่จ๋าโอ้โหดูดิสวยมากแล้วคือคอเขาเป็นกำมะหยี่นะคะทุกคนให้ดูใกล้ๆได้เลยนะงานโดยรวมสะอาดพี่จ๋ามือใหม่มือเก่าเล่นได้นะคะแตกต่างกันที่หัวผ้าแค่นั้นเองคุณพี่บางลูกเปิดมาสวยมากบางลูกเปิดมาสวยน้อยนะคะแต่งานโดยรวมลูกค้าเอาไปขายยังไงก็มีกำไรแน่นอนค่ะโอ้โหสวยมาก สวยมาก สวยมากถ้าเอาก้อนนี้พิมพ์รับเลย 4,900 4,900 ส่งฟรีใครเอาพิมพ์มาก่อนเลย
สเวตเตอร์
กินอะไรอะมาลี
ยากกินแล้วก็อ้วก
ใคร <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้าใหม่ฝากกดติดตามบ้านฟ้าด้วยนะทุกคนจ๋าอ่ะมาดู ในกระสอบเขาจะมีงานสเวตเตอร์แบบนี้ด้วยนะคุณพี่สวยมากอ่ะทุกคนขายได้นะน้องๆวัยรุ่นชอบนะคะสนูปี้ค่ะ ได้ซักได้ตีฟูคือผ้าเลิศผ้าปังอย่าลืมสิ่งสำคัญซื้อเครื่องตัดขุยมาตัดกันด้วยนะทุกคนกว่าเขาจะขายกว่าเขาจะขึ้นไลฟ์ได้นะหลายขั้นตอนนะพี่นะ สวยมากใจละลายอดใจไม่ไหวสั่งเลยพี่โมนิก้ามาเร็วๆพี่โมนิก้า เขาขายกันแบบเยอะแยะแล้วนะ
อืม
ใครอยากดูงานอะไรติดตามไว้เลยกักน่ารักมากค่ะบางลูกกักเยอะบางลูกกักน้อยนะทุกคนจ๋า เห็นไหมงานปักงานถักงานทอเนี่ยสวยมากค่ะทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยลูกค้างานห่างๆเขาขายกัน99 100นะโอ้โหสวยมากตัวนี้ชอบ เลื่อนฟีดไปที่ไหนขายแต่คริสต์มาสบอกเลยตอนเนี้ย ชั่วโมงเนี้ย
อืม
พอได้ไหมเราพอได้ไหมอย่างงี้
อืม
ต้องรีบหาที่เก็บแล้วเร็วเลยพี่โมนิก้า
ไม่โดนเลย
เธอรักกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่
อุ้ยน่ารักเป็นไงล่ะเหมาะกับหนูกวางฉันเลย
เดทมันไม่ค่อย
น่ารักอ่ะอุ้ยป้ายห้อยค่ะ เพราะว่ามันจะถึงคริสต์มาสแล้วด้วยใช่พี่ขายดีมากช่วงเนี้ยลูกค้าซื้อที่5ลูก10ลูกอ่ะทุกวันขายทุกวันนะคริสต์มาสนะบอกเลยทุกวันจริงๆอุ้ยน่ารักมาก ลายวิวอ่ะเนี่ย
อืมเป็น
ดูคุณพี่ สวยค่ะ คนจะนิยมใช้หน้าหนาวแล้วต่อด้วยคริสต์มาสใช่ ทีเดียวไงซื้อทีเดียวเลย ใครรับรีวิวแจ้งได้นะได้ทุกตัวค่ะสวยๆเลยค่ะพี่เนี่ย เขาไลฟ์ที่เห็นเขาไลฟ์สดกันนะพี่เขาซื้อที5ลูก10ลูกนะ ซื้อเยอะๆแล้วเปิดคัดหัวผ้าทีเดียวนะ
น่ารัก
น่ารักอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจังเลย นึก
เออ
นี่กำลังแกะลูกที่มาถึงดูไปคัดผ้าไปเปิดไว้เลยคุณพี่เผื่อใครจะไม่ปิดนะในตอกตอกอ่ะ เผื่อว่า จะรับสาวอวบอีกหนึ่ง สวยป้ายห้อยอ่ะ คลาสไซส์นะพี่มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะในกระสอบนะจ๊ะ สวยไหม สวยตัวนี้ชอบมาก เพนกวินใหม่กลิบเลยอ่ะจะดีนะใช่ฟังเสียงแคร์ไปนั่งคัดผ้าไปนี่แหละพี่ <laughs> เอาแมสก่อน
อ้าวมาแล้วเหรอใช่
ชายไปไหนอะชาย ชายไปไหนมา
ใช่ โอ้ นี่ ระหว่างรอมุก น่ารักอะตัวเนี้ย ดูดิพี่ตัวนี้ก็จะมีแบบ detail สีสวย
ใครสนใจรับเลยนะพี่นะ
อุ้ยมีเดทด้วย
หมูแพทผิวใสจังเลยอ่ะ
เหมือนดื่มน้ำวันละ8แก้วใช่ปะ
เออ รู้แล้วเคล็ดลับนางฟ้า
ทำไมเธอไม่เอามาตั้งแต่แรก
เคล็ดลับนางฟ้านะเนี่ยพี่
เหมือนดื่มน้ำวันละ8
แก้วนอนวันละ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง10 ชั่วโมง มายกมาเลยพี่เจน อะไรยกให้พี่แพทเลยกันมันยกเองค่ะ เท่าไหร่ 4,900 พี่ใครรับรีวิวพิมพ์ได้เลยนะ 4,900 บาทนะส่งฟรีนะจ๊ะ
เมื่อกี้มีคนรับหรือยัง
ยังเขาไม่ขอช่องทางการติดต่อไง
หรือว่าเขาทักมาแล้วหรือเปล่า
เขายังไม่มี
ไม่หมายความว่าไปดูที่
ใน TikTok ทักมาหรือยังยังไม่มีคนทักมาเลย
พี่คนนี้น่ารักมากเลยพี่ดูดิ
ใส่ยันหน้าผากเลยว่ะแพท
ขอจดเลย
ขาจดเลยเนาะ
นี่แหละสีผิวที่แท้จริง
ใช่
เจนก็
สวยๆเลยค่ะ
เออ
4,900 นะใครรับลูกนี้ได้ทุกตัวนะโชว์ให้ดูทุกตัวเลย อุ้ยมีเสียงด้วยว่ะ
ได้ไหม
อุ้ยพี่น่ารักอ่ะ ลูกค้าบางคนน่ะพี่เขา
ครับ
ตีฟูอย่างเดียว บางคนตีฟูอย่างเดียวแล้วใช้เครื่องตัดขุยตัด กริบจ้า
แต่ภาพพวกนี้มันก็คืนตัวไวนะพี่แบบ
ใช่ อุ้ยเธอดูตัวนี้ที่สวยมากเลยอ่ะ สีแบบว่า แจ่มมาก คลาสไซส์มีทุกไซส์เลยนะไหมพรมคริสต์มาสใครที่กำลังหาของไปขายนะพี่ ลูกเดียวก็ราคาส่งแล้วแต่ใครซื้อเยอะๆยิ่งถูกอีกนะคะ
น่ารักอะ
ซื้อเยอะก็ลดอีก บอกเลยรีวิวอยู่ไม่นานหรอกพี่
ออกทุกวันพี่ช่วงเนี้ย
ใช่ ออกทุกวันเนาะเธอเนาะ
อืม คนเริ่มแบบ
ขายกันเยอะโอ้ยสวยอะมาพี่แจ๊ค
หาเอ๊ะ
ถ้าลูกค้าซื้อหลายๆลูกอะมันจะคัดทีเดียวมันจะได้แบบ
ถูก
ใช่
ได้หัวเยอะ
ลูกค้า
H&M
ถ้าสมมติว่าซื้อหลายๆลูกคัดแยกแบบ
เนาะ5 ลูก 10 ลูกอะพี่มันจะได้หัวเยอะเปิดคัดหัวทีเดียว หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ที่ ไลค์กันนะคะซื้อที
อุ้ยน้องพอน้องอยู่ด้วยกันแล้วน้องก็แบบ
10 ลูก
สวยเนาะ
โดดเด่นขึ้นมาเลย
น้องอลังมากเลยอะ
หมีอ่ะ
น้องสวยอะ
เห็น
จริงน้องสวยมาก
เออสวยมากเลย
เหมือนหมีไหม
หมีอ่ะ
ขอนวดอร่อยพี่ ไปต่างประเทศได้เลยอะ
ไปไม่รับหรอไม่มีเนื้อคู่หรอ
เออสวยมากนะเนื้อคู่ไปไหน
แสดงว่าลูกค้า สายนี้เขาไปนี่อยู่มั้ง
ไลฟ์อยู่เปล่าเวลานี้
ไม่ใช่ไลฟ์
น่าจะใช่
เห็นหลายคนอยู่
ใช่เห็นลูกค้าตัวเองไลฟ์ใน
เห็นคนไลฟ์
TikTok กันเต็มเลยพี่
ลูกค้าที่ร้านเลยนะ
ใหม่ มากแม่ชอบมากพี่จ๋า สวยนะทุกคนโอ้ยน้องหมีอ่ะ งานถักงานทอคุณพี่งานถักงานทออุ้ยตัวนี้เป็นแบบเรื่องราวนะคะตื่นเช้ามามีต้นไม้มีรถรับส่งไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้คุณพี่อ่ะใครสนใจรีบสั่งเลยนะ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะรีวิวส่งฟรีค่ะ